แนะนำสินค้าดีๆจะมาบอกค่ะ นี่ค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
โอ้ย อีโบ
ฮะ
ถ่ายมาทั้งวันแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีหมาตัวไหนมาดูเราเลยมีแต่มือกูเนี่ยพี่
โอ้ยถ้ามึงกูขนาดนี้ก็ไม่ต้องเรียกพี่แล้วมั้ง
อ้าว มึงพูดแล้วนะ
ได้จบไลฟ์ดีกว่า
เชิญครับเจ้านายเชิญครับนี่แหละครับร้านนี้เลยครับเชิญครับเจ้านาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เชิญนั่งก่อนค่ะ
เออได้มันต้องอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวดูแลให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูแลให้ค่ะ
เชิญครับ
ตัดผมซะหน่อยมา น่ะ ว้ายใครดับไฟ
เดี๋ยวไม่เป็นเหรอเนี่ยไม่เป็นเนี่ยดูพี่น้องดู
ไม่
พี่เนี่ยนะจบช่างตัดผมมาจากอิตาลีมีใบ cer เรียบร้อยดูเนี่ยเวลาตัดเนี่ยเขาต้องอย่างนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนเข้าใจไหมลูกใส่อย่างนี้เสร็จปั๊บนี่ฉีดน้ำทำความสะอาดเราต้องฉีดน้ำเข้าไปฉีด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 ให้ทั่ว
เยอะขนาดนี้เลย
ใช่ครับมันต้องฉีดทั่วนี่เพื่อเซลล์สมองจะได้ตื่นตัวไม่พอแล้วตบ
อันนี้เป็นการนวด
นวดนวดหัวนวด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 นะ เอาเถอะ
พี่แล้วแหละ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อันนี้คืออะไรคะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ลง
แป้งอะแป้งอะเวลากันไม่ให้ผมเนี่ยนะมันเลอะใช่ไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมเวลาเขาก็
อ๋อ
เข้าไปเนี่ยนะเวลาเนี่ยช่างดูหน่อย
ว่าไม่พอมันไม่ถึงผม
อะไรนะ
ไม่พอ
ได้จัดให้อีกไม่ถึงก็จัดให้ สนุกสนานกันแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไม่ตัดแล้ว อะไรของมึงเนี่ยกูจะมาตัดผมมาให้กูตัดอยู่ได้ผมมึงก็เบมึงไม่ตัดของมึงแล้วกูไม่ตัดแล้วกูไม่ตัดแล้ว
เจ้านายเจ้านายไปไหนเจ้านายเจ้านาย
ลูกค้ายังไม่จ่ายตังค์